รับงานตัดต่อคลิปสนใจติดต่อได้ที่ Line at tye หกเก้า อย่าลืม แอดไซน์หน้า ไอ ดี ด้วยนะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม Dragon Raja ในคลิปนี้ก็จะมารีวิวฟังก์ชันของคลับนะ ฟังก์ชันของคลับมาอันดับแรกจะดูที่ป้ายประกาศอันล่างสีฟ้าซ้ายมือของหน้าจอนะ ป้ายประกาศอันนี้เวลาแบบว่าคนที่เขาจะเลือกเข้าคลับของเราอะ ต่ายขอใช้ศัพท์คำว่ากิลด์ละกันเพราะว่าชินกับคำว่ากิลด์นะ คนที่จะเข้ากิลด์เนี่ยเขาก็จะดูรูปภาพแล้วก็จะมีข้อความใต้รูปภาพอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็มาเปลี่ยนรูปภาพใหม่นะ เราก็บอกว่า welcome everyone ขับแบบเราก็บอกว่าเออยินดีต้อนรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ในคลับแบบว่าเออพูดภาษาอังกฤษกับภาษาไทย แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ได้พิมพ์ภาษาไทยนะ เพราะว่าที่ต่ายรับๆมาลูกกิลด์แต่ละคนนี่ต่างชาติ ต่างชาติก็เยอะอยู่ เยอะอยู่พอสมควรนะ แล้วก็พอตอนนี้กิลด์มาเลเวลสามแล้วก็จะมาเปลี่ยนโลโก้นะ โลโก้ของกิลด์เป็นรูปป่า รู้สึกว่าตั้งแต่เล่นเกมมาเยอะแยะนะ รู้สึกว่าเกมนี้แบบฟังก์ชันคลับไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับเกมอื่นเลย เป็นอะไรที่ Amazing มาก แปลกใหม่ดีอะไรอย่างงี้ ฟังก์ชันหน้าต่างอันแรกมันก็จะมีข้อมูลนะ ข้อมูลก็จะมีกิจกรรม เขาก็จะบอกเราว่ากิจกรรมมีกี่โมง ผลรบสมาคมเราก็เข้าไปดูนะ อันดับของกิลด์อยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีประมูลสมาคม ประมูลสมาคมจะมีประมูลทุกวันอังคารหลังสี่ทุ่มนะ แล้วก็หลัง แล้วก็วันพฤหัส ก็มีทุกวันอังคารกับพฤหัสหลังสี่ทุ่ม ถ้าเราเติมเกมเราก็สามารถแบบซื้อพวกแผ่นการ์ดซื้อของอะไรที่เขาเอามาประมูลอ่ะ มันก็จะราคาถูก ในกรณีที่แบบว่าเราจะไปทำพาหนะในการขับขี่ของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกลูกกิลด์ทุกคนในกิลด์ก็สามารถรับเพชรได้นะ อยู่ที่ตำแหน่งนะ ถ้าตำแหน่งหัวหน้าก็จะรับเยอะหน่อย ถ้าตำแหน่งสมาชิกทั่วไปก็จะรับเพชรน้อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันของสมาชิก ก็จะมีเป็นแบบรายการสมาชิก รายการสมัคร อีเวนต์สมาคม ทีมแอคชั่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเป็นหัวกิลด์หรือไม่ก็คนที่เป็นเลขานะ ตอนนี้ก็จะมีแบบเลขาทั้งหมดสี่คนนะ เพราะว่าตัวต่ายเล่นสองตัวต่ายก็เป็นหัวกิลด์กับรองกิลด์ก็ดูแลเองอะไรเงี้ย บางทีมีใครกดสมัครเข้ามา เราก็จะเข้าไปดูที่รายการสมัครนะ มันจะเด้งเป็นแบบจุดๆสีแดงอ่ะ พอเข้ามาดูแล้วก็กดรับอะไรเงี้ย ติ๊กถูกกดรับ ถ้าไม่กดรับก็กดกากบาท แต่ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ คนมันแย่ง แย่งคนเข้ากิลด์เยอะ คือแบบกดรับลูกกิลด์ด้วยความไวแสงมากเหลือเกิน บางทีก็กดรับไม่ทันอะไรเงี้ย ทีม action อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมนะ แต่ว่าก็เอามาใส่ๆนะ มันมีให้เราคลิกใส่ก็ใส่ แล้วก็คลิกชื่อแบบว่าเออเราจะเอาแต่ละคนไปอยู่ทีมไหน ทีม action หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเงี้ยนะ แล้วบางทีบางวันแบบว่ากิลด์ไหนที่ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วคนเลิกเล่นอย่างเงี้ย ในระบบเกมเขาก็จะมารวมสมาคมนะ มารวมกับกิลด์ กิลด์เราอะไรเงี้ยนะ พอเขามารวมกับกิลด์เราแล้วกิลด์นั้นที่เป็นกิลด์เล็กๆอ่ะ ชื่อกิลด์ก็จะหายไปอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นในกรณีที่ในคลับไม่มีคน on เลยสักคน ไม่มีการแบบว่า active กระตือรือร้นในการทำ quest กิลด์หรือว่าบริจาคอะไรเงี้ยนะ แต่ชอบตรงที่ว่าพอกิลด์เลเวลสามแล้วอะ ถ้าปกติอะ ถ้าเรามีตำแหน่งในกิลด์อย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะมีแบบหัวหน้ารองหัวหน้าอะไรเงี้ย แต่ในเกมนี้มันสามารถเปลี่ยนได้นะ มีเปลี่ยนเป็นยากูซ่า เป็นคนนักกิน เป็นครู เป็นแบบว่าซุปเปอร์สตาร์อย่างเงี้ยนะ เรา เราก็เลือกได้อะไรเงี้ย ส่วนใหญ่คนที่เป็นหัวกิลด์กับรองกิลด์ของแต่ แต่ละกิลด์เขาก็จะรู้กันนะ ว่าเออ ถ้าแบบไอ้นี่มีชื่อต่อท้ายจากชื่อกิลด์เรา ก็แสดงว่ามีตำแหน่งอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่รู้รายละเอียดเท่ากับหัวกิลด์กับรองกิลด์นะ ถ้าคนที่เขาเล่นทั่วไปเขาก็จะแบบว่าเออ ตอนแรกๆต่ายก็งงเหมือนกันนะ แบบเอ๊ะทำไมมันมีวงเล็บข้างหลังวะ บางคนแบบว่าโอ้โหแฟนตัวยงอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะมันมาจากไหนวะอะไรเงี้ย อ๋อ มารู้อีกทีนึง พอกิลด์เราเลเวลสามเงี้ย เราก็จะสามารถแบบรู้แล้ว อ๋อ แสดงว่ากิลด์ของคนนี้เลเวลสามแล้วมันมีแบบชื่อเชิดอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ทั้งหมดก็ต้องรอประมาณสิบแปดนะ สิบแปด เอ็ม เก้า เก้าร้อย เค สิบแปดล้านแปดแสน ฟังก์ชันมันก็มีประมาณนี้นะ ข้อมูลสมาชิก สร้างก่อสร้างสวัสดิการกิจกรรมอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ก็รอให้ร้านค้าเลเวลสาม พออัพเลเวลสามแล้วก็จะแจ่มแมวมากเลย แลกของอะไรแลกสบายเลย กิจกรรมก็จะมีเยอะนะ เราก็ได้อ่านว่าเออ กินกิจกรรมแต่ละกิจกรรมมีกี่โมง มีวันไหนบ้าง อะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่กิจกรรมในกิลด์มันก็จะมีเป็นเที่ยงวันนะ มีทุกวัน แล้วก็ช่วงเวลาสองทุ่มห้าสิบห้าวอลกิลด์ทุกวันอังคารพฤหัสอะไรเงี้ย เนี่ยแล้วก็ต่ายก็เข้ามาเปลี่ยนนะ ก็เลือกที่สมาชิกแล้วก็เลือกอันกลางนะ แล้วเราก็เลือกว่าเราจะเป็นอะไรอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นแก๊งเอาแต่กินนะ แก้ไขการแต่งตั้งอะไรเงี้ย ก็จะลงท้ายแบบ เนี่ยมันมีให้เราเลือกนะ มีโรงเรียน e-sport มีอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เลือกเอาแต่กินนะ เป็นกุ๊ก เป็นกุ๊กเทพนะ คนที่มีตำแหน่งมันก็ไล่ๆลงมานะ ราชานักกินกุ๊กมือโปรนักส่ง Delivery อะไรเงี้ย เพราะว่าเลือกโลโก้ปลาแล้วเราก็ต้องเป็นสายกินใช่ไหม มันจะได้ดูเข้ากันนี้ สามารถเปลี่ยนฉายาด้านหลังของสมาคมได้ทุกสองวันเลยนะ ถ้าใครเป็นหัวกิลเป็นรองกิลไม่มีอะไรทำก็เปลี่ยน สองวันก็เปลี่ยน สองวันก็เปลี่ยนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะค่อนข้างงงนิดนึง งงที่ งงตรงที่แบบว่าเราจะปรับตำแหน่งให้ลูกกิลเราเนี่ย มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะยกตัวอย่างกิจกรรมบางอย่างสักกิจหนึ่งกิจกรรมหรือสองกิจกรรมนะ กิจกรรมอันนี้ก็จะเป็นปาร์ตี้นะ สามารถเปิดกิจกรรมนี้ได้ไงเวลาเราทำ quest ของกิลอะทุกๆอย่างอะแล้วมันจะมีเหรียญ แล้วก็เอาเหรียญอะไปใส่ พอเหรียญใส่ครบ มันจะมีทั้งหมดสี่ช่องอะ พอครบสี่ช่อง ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย เราก็เปิดปาร์ตี้นะ ทุกคนก็จะมาร่วมจอยสนุกกัน แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยอะไรเงี้ย ได้เปอร์อย่างเงี้ยนะ ในคลับที่อยู่ก็ ตอนนี้มันก็คิดว่าอยากจะแบบเปิดอาทิตย์ละวันก็พอนะ ก็มันมีประกาศสมาคมอะ แต่การประกาศสมาคมมันจะเหมือนพวกแบบ เวลาเราเล่น Facebook แล้วเราโพสต์อะไรสักอย่างหนึ่ง เราก็จะมีเพื่อนๆเห็นอะไรเงี้ยนะ ในเกมนี้มันก็จะเหมือนกัน เวลาเราโพสต์ก็คนที่เป็นลูกกิลเราก็จะเห็นนะว่าหัวหน้ากิลโพสต์อะไรนะ ส่วนใหญ่ก็จะพยายามโพสต์อะไรที่มันมีสาระแล้วก็ไม่โพสต์บ่อยอะไรเงี้ย คนที่เข้ามาดูเขาก็จะแบบได้ประโยชน์อะไรจากเราบ้างเงี้ยนะ แต่คนส่วนใหญ่ในเกมนี้เท่าที่เห็นคนอื่นเล่นๆมานี่ก็เขาน่าจะเข้าไปศึกษาเว็บไซต์ในเกม Dragon Raja เยอะอยู่พอสมควรนะ เพราะบาง quest อย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่บางอย่างเราก็ไม่รู้อะ ก็ต้องไปศึกษาในไปเข้ากลุ่มอย่างเงี้ยนะ เข้ากลุ่ม Dragon Raja กลุ่มคนไทยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ไปดูตามเว็บไซต์ บางทีเราไม่รู้อะไรเราก็พิมพ์ Google เอานะ เพราะบางอย่างต่ายก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็พิมพ์ใน Google เอา แล้วก็อ๋อมันมีอย่างงี้ มันมีอย่างนั้น นี่ถ้าเกิดแบบว่าไปเล่นแบบเซิร์ฟ เอส หนึ่ง เอส สอง ตอนที่เกมมันเปิดแรกๆนี่คงจะงงเป็นไก่ตาแตกนะ ระบบเกมมันทุกอย่างขอบอกเลยว่ายุ่งยากซับซ้อนซ่อนเงื่อน มากกว่าเกมคอมพิวเตอร์ พี ซี ที่เล่นอีก ช่วงนี้ก็เป็นปาร์ตี้ระยะที่สองแล้ว ใครเขาอยากเล่นอะไรเขาก็เล่นกันนะ ปาร์ตี้แรกก็เต้นใช่ไหม ปาร์ตี้ที่สองก็จุดดอกไม้ไฟนะ พอจุดครบเสร็จปุ๊บก็ไปลงสระ เสียดายในเกมนี้มันไม่ค่อยแบบว่าอนาจารเท่าไหร่นะ ไม่ไม่เหมือน The Sims อะไรเงี้ยนะ เวลาลงสระก็ผู้ชายก็ใส่กางเกงสีขาวเงี้ยนะ ผู้หญิงก็ใส่แบบชุดนอนไม่ได้นอนอะไรอย่างงี้ ชุดนอนบางเบา เหมือนหย่อมหญ้า ผ้าบางจัด แค่ใส่แล้วก็รู้สึกว่าระทึก ปลุกใจเสือป่า ทำการบ้านทุกค่ำคืนอะไรประมาณนี้ ก็จุดพลุกันไปนะ จนกว่ามันจะครบหกสิบอะไรเงี้ยนะ ปาร์ตี้คลับนี่เป็นอะไรที่มันเจ๋งดี เขาก็รวมรวมตัวกัน ที่มาวันนี้น่าจะมีประมาณสิบกว่าคนอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้ก็มาลงสระแล้ว ทุกคนก็ลงไปจุ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวละครตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กอยู่นะ แต่ว่าล่าสุดนี้ต่ายแปลงตัวละครเป็นสาวเต็มวัยแล้ว เพราะว่ามันมี quest โยนบาสไง เดี๋ยวเอาไว้ลงคลิปหน้าแล้วกันนะ เป็น quest โยนบาส เอาชุดแฟชั่นฟรีอะไรเงี้ย ก็เจอมาจากในเว็บไซต์ที่เขาบอกอะแหละ พวก quest อะไรที่เราแปลกๆ quest อะไรที่เราไม่รู้อะไรเงี้ยนะ ยังมีอะไรให้ศึกษาอีกเยอะนะสำหรับเกมนี้ท่านผู้ชม ถ้าใครเข้ามาเล่น ก็เข้ามาร่วมเล่นได้นะ เซิร์ฟเวอร์ ร้อยยี่สิบสอง เอาจริงๆตัวเด็กอะ ถ้าสมมุติว่าเราปั้นแบบจริงจังนะ สองวันอะ สองสามวันเนี่ยก็เลเวลเจ็ดสิบแปดแล้ว เพราะล่าสุดตอนนี้ต่ายเลเวลแปดสิบสามแล้ว ทิปในการแบบว่าเวลยังไงให้ไวนะ พอเราเลเวลสิบกว่าเราเลยต้องรีบเข้าสมาคมนะ แล้วก็ทำ quest ไล่ๆทำ quest อะไรเงี้ย ทุกวันนี้นี่เลเวลเจ็ดสิบแปดแล้ว quest หลัก quest หลักนี่อยู่ประมาณห้าสิบกว่ายังไล่เก็บ quest หลักไม่หมดเลย ตัวหลักเล่นอยู่สองตัวเล่นตัวเด็กตัวหนึ่ง ที่เล่นตัวเด็กตัวหนึ่งเพราะว่าเวลาต่ายลง quest บาง quest ที่แบบมันต้องลงสามคนแล้วขี้เกียจมานั่งรอ ขี้เกียจประกาศหาคนอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเออปั้นตัวเด็กมาไว้แบบลงลง quest สำคัญที่จำเป็นต้องลงอะไรเงี้ย ลงลงให้มันจบๆไปนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งรอ อันนี้ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะ มันมีแบบว่าว่ายนงว่ายน้ำในสระมันมีทุกอย่างเลยบินได้ โปรไฟล์ของเราก็ใส่รูปได้ มันตอบโจทย์ ที่อย่างที่ต่ายบอกในเกือบไม่เกือบเกือบทุกคลิปนะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ตอบโจทย์ที่แบบว่าต่ายตามหามานานมากอะไรเงี้ย มีครบทุกอย่างเลย แล้วบางทีเราเบื่อเราก็ไปวิ่งครัว บางทีเบื่อก็ไปเล่น Free Fire เล่นสายฟ้าเงี้ยนะ ไปยิงปงยิงปืนอะไรก็ว่าไปนะ ไม่มีอะไรให้ทำเยอะ quest เยอะจัด เยอะจนรู้สึกว่าบางทีแม่งก็เบื่อนะแบบ quest มันจะเยอะไปไหนวะอะไรเงี้ย ก็ปกติเกมอื่นๆน่ะ พวก quest แต่งงาน มันจะทำ quest เยอะใช่ไหม แต่เกมนี้เขาบอกเลยว่า quest คู่แต่งงานทำ quest แบบถ่ายรูปส่งอีโมคือจบ บุพเพนี่ก็ไม่มีอะไรเลย ดูแลต้นไม้ไม่ให้เน่าไม่ให้ตาย แค่เนี้ย นอกนั้นนี่ quest หลัก quest guild quest จะเยอะที่สุดเลย ตาเขาก็จะมีให้เราเลือกนะว่าแบบว่ามีตาอะไรบ้างอะไรเงี้ย อย่างกิจกรรมนี้ก็เป็นทุกๆเที่ยงวันนะ ก็จะมาตี monster แล้วแต่ว่าแต่ละวันจะให้ไปตีตรงไหน บางทีส่วนส่วนใหญ่แบบ สี่ห้า วันก็ตีตรงเนี้ย สามวันก็ไปตีอีกจุดนึงอะไรเงี้ย แล้วแต่ แล้วแต่ quest ของแต่ละวันจะไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเที่ยงครึ่งเป๊งนี่คือต้องเข้าเกมแล้ว อยากจะบอกว่าถ้าใครเล่นเกมเนี้ย อย่างน้อยต้องมีเวลา สามสี่ ชั่วโมงต่อวันนะในการเล่นนะ เพราะว่า quest เยอะมาก เยอะจริงๆ quest หลักนี่ก็เยอะนะ โห เจอ quest guild เข้าไปนี่น้ำตาเป็นสายเลือดอะ เยอะ เยอะเหลือเกิน อยากเวลขึ้นไวต้องมีกิลอยู่นะ ทำ quest guild ให้ครบทุกอย่างนะ กิจกรรมในเกมแบบ quest หลักมีอะไรให้ลงก็ลงให้หมดอะไรเงี้ยนะ ถ้าจะมาสาธยายไล่ quest กิจกรรมในเกมนี่สงสัยครึ่งชั่วโมงนี่คือยังไม่จบอะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาทำคลิปก็จะพูดแบบสั้นๆคร่าวๆอย่างเงี้ยนะ เผื่อจะเห็นภาพว่าเออแต่ละกิจกรรมมีอะไรยังไงมีกี่โมงบ้างอะไรเงี้ยนะ มาสรุปให้ฟังอะไรเงี้ย ในฟังก์ชันของสมาคมก็มาอธิบายคร่าวๆประมาณนี้นะ เพราะว่าตัวต่ายเองก็ชอบอยู่คลับที่มันแบบอยู่กิลด์ที่เงียบๆอะไรเงี้ย ไม่ค่อยมีคนพูดนะ ถึงเวลาก็มาทำ quest ถ้าไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำ ไม่อยู่กันไปอยู่ได้ก็อยู่ไป อยู่ไม่ได้ก็ออกไปอยู่กิลด์อื่นอะไรเงี้ย ไม่ได้แบบว่าแคร์แคร์หรือสนใจอะไรคนในกิลด์เยอะนะ แต่ถ้าแบบว่าเออคนในกิลด์มี quest อะไรให้ให้เราแบบไปช่วยอย่างเงี้ยเราก็ช่วยได้นะ <laughs> มีเรื่องเล่า มี มีอยู่วันหนึ่งเอาตัวเด็กอะไป on quest แล้วโดนกิลไหนไม่รู้มันตบเว้ย ตบตายคาพื้นถนนเลย เวลาเล่นเกมเวลาเราแบบว่าไปทำ quest อะ มันจะมีพื้นที่ที่แบบว่าคนบางคนมันเกรียนได้อะไรเงี้ย นี่ก็อ๋อ เล่นตัวเด็กใช่ไหม ได้ เอาไปลุมแม่งเลย ยับอะ เลเวลเจ็ดสิบเก้ามาห้าวกับเด็กเลเวลเจ็ดสิบเจ็ด พลังลบก็อ่อนด้อยเหลือเกิน มีอยู่สี่หมื่นกว่า โดนตบทีเดียวก็ร่วงแล้ว ก็เลยจัดให้เขาหน่อย มันเกรียนนัก เอาดิ กดแม่งอยู่ตรงนั้นน่ะ กดอยู่สักพักแป๊บนึงอะ จนแบบเออ เห็นว่ามันแบบไม่เข้ามาเกรียน กับตัวเด็กเราแล้วอย่างเงี้ย ก็ ก็ออกจากพื้นที่นั้นนะ ให้เขากดกันต่อไปอะไรอย่างงี้ เหมือนไปช่วยมันตีแป๊บหนึ่งอะ พวกเกรียนนี้มันต้องลุม ลุมแบบหมาหมู่นะ เหมือนพวกเกม อาร์ โอ วี อย่างเงี้ย ลุม ลุมทึงลุมแทะ ให้มันตายกันไปข้างหนึ่งนะ ถ้าสู้ตัวตัวนี่ตัวเด็กคงเอาไม่ไหวนะ ต้องเอาตัวใหญ่ๆมาให้นี่นะ ในเกมนี้ต่ายคิดว่านะ ถ้าสายฟรีอ่ะ แม่งอยู่ยากว่ะ ถ้าแบบว่าโดนเกรียนอย่างเงี้ยนะ เราต้องมีแบบ สมมุติว่าถ้าเราเล่น เล่น เล่นเด็กสองตัว ตัวหลักอย่างน้อยแม่งก็ต้องเติม พอสมควรอะ ทั้งหลักหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของต่ายนะ ว่าเออ คือมันเป็นความสุขอะ มีตังเติมก็เติม แต่ถ้าแบบว่าบางคนแบบเน้นสายฟรี ไม่อยากจะเติมอะไร มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังแค่คิดว่า เออ ในเกมเนี้ย ไม่เติมเกมแล้วมันอยู่ไม่ได้ อยู่ยากอะไรเงี้ย เพราะบาง quest อะ ขี้เกียจมานั่งหาคนไง ต่ายไม่ชอบแบบคุยอะไรกับคนเยอะๆ ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงอะไรเงี้ย ทุก quest ก็ ลงสองจอ ลง ลงเองอะคนเดียว ลงได้ก็ลง ก็ลงคนเดียวตลอดอะ ไม่ค่อยแบบว่าร่วมทีมกับคนอื่นอะไรเยอะแยะวุ่นวายอะไรเงี้ย เบื่อมานั่งหาคนรอคนเสียเวลาชีวิตอะไรอย่างงี้ ลงปุ๊บแล้วทำปั๊บอะไรอย่างเงี้ย ก็ลงคนเดียวไปสบายดี มันก็ต้องมีตัวหนึ่งที่พลังลบเยอะอยู่พอสมควร ไม่นั้นก็ จะลำบากในการทำพวก quest ท้าดวลลงดันต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คลิปนี้ก็มารีวิวเกี่ยวกับพวกแบบฟังก์ชันของคลับคร่าวๆนะ ก็ค่อนข้างที่จะละเอียดละเอียดพอสมควรแล้วแหละ ก็เป็นประมาณนี้แหละ กิจกรรมในคลับมันเยอะอะ เยอะจนแบบว่าเออขี้เกียจทำคลิปลงว่ะ มันจะยาวเกินไปนะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย อืม คนมาตีๆกันเหมือนแบบครอบครัวเล็กเหลือเกิน คนแม่งก็เบื่อเบื่อแม่งก็เลิกเล่นกันไปก็เยอะอยู่เหมือนกัน นี่ถ้าไม่ติดเติมเกมนี้เลิกเล่นไปแล้วเนี่ย ดูแบบ quest เยอะแม่งเบื่อ ที่ชอบคืออะไรรู้ป่ะ <laughs> ชอบเพราะว่ามันมีเนื้อหาพวกแบบเหมือนเราดูซีรีส์อะ พอเราอย่างสมมุติว่าเลเวลแปด แปดสามเงี้ย ไปทำ quest ดูซีรีส์แบบตดยังไม่ทันจะหายเหม็นนะคะพี่น้อง เอ้า ซีรีส์สั้นๆนี่แม่งจบละ เราต้องรอเลเวลแปดห้านะคะ ไปดูซีรีส์เรื่องราวต่อไปนะ เป็นยังไง เข้มข้นเหมือนกาแฟโอวัลตินขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้มาพบคลิปหน้า ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับหาแฟชั่นฟรีนะ โยนลูกบาสสิบลูกติดติดกันนะให้ได้นะ ถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ ก็ไม่ได้นะ ก็รอวันต่อไปนะ มันให้รับวันต่อวันอะไรเงี้ยนะ ก็โยนกว่าจะได้นะ โอเค บ๊ะบุ๋ย ท่านผู้ชม